สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ออกมาตระเวน ดูร่องรอยช้างป่า ตามปกติ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังของพุปูราชินี นะครับเพราะว่าจะตามดู ว่ามีช้างเข้ามาสมทบหรือไม่หรือว่า ช้าง ที่มีอยู่เดิมเนี่ยออกไปหรือยัง เดี๋ยว นี่สังเกตดูนะครับป่าปลูก เป็นกฐินเทพา พันธุ์ใหม่แล้วก็แซมด้วยไม้สักเป็นป่าค่อนข้างจะรกทึบ ช้างอาศัยอยู่ได้อย่างสบายๆนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวจะตัด เข้าเขาเรียก แถวนี้เขาจะเรียกว่าซอยกลาง ไปโผล่ที่ บ้าน ท่ามะเดื่อ ก็มาคนเดียวก็อย่างนี้แหละครับไปเรื่อยๆมัน รู้สึกว่า สบายนะเข้ามาแล้วมันมีความสงบร่มเย็น บรรยากาศก็ดีอากาศก็ดี ก็ขับรถไปเรื่อยๆเผื่อโชคดีจะเจอช้างพอได้สนทนากัน นี่ก็เป็นถนนที่สวนป่าเขาทำทางทำแนวกันไฟ เพื่อไม่ให้ ไฟเวลามีไฟป่ามันจะได้ไม่ไปไหม้ดงสักเล็ก ก็ขับไปเรื่อยๆไม่ได้รีบร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าจะเจอเนี่ยมันเจอง่ายๆช้างป่า ถ้าถึงคราวจะเจอแต่ถ้าไม่เจอเนี่ยหาให้ตายยังไงก็ไม่เจอ ก็เป็นธรรมดา เดี๋ยวก็จะวนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะไปออกเขาบันไดนั่นแหละครับแล้วก็เอากล้องไปติดไว้อีก3ตัววันนี้แต่ว่าจะเปลี่ยน ตำแหน่งที่จะติดตั้งสักนิดหนึ่ง เพื่อที่จะได้เปลี่ยนมุมบ้าง ไม่งั้นมันก็จะเป็นภาพมุมเดิมๆตลอด FC ก็อาจจะเบื่อหน่ายนะ <coughs> บางครั้งก็ มีเรื่องเล่ามากมาย เกี่ยวกับ ช้างป่านะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมในด้านต่างๆ ความฉลาดรอบรู้ นี่ก็เลี้ยวเข้าซอยกลางมาแล้ว ก็จะไปโผล่ที่บ้านธรรมเดือ ตรงนี้จะเป็นเลาะ ถนนเส้นหลังของพุปูราชินี ซึ่งถ้าช้างเข้ามาไม่ว่าจะชุดไหนก็จะต้องแวะพัก ในโซนนี้เพราะว่ามีป่าพุแล้วก็มีน้ำตลอดทั้งปี แล้วก็ อากาศร่มเย็นไม่ร้อน มีป่าไผ่ รกบ้างอะไรบ้างมันก็เป็นธรรมชาติดี สัตว์ป่าอาศัยหลบพักนอนได้ สบาย เดี๋ยวก็จะตัดภาพกลับไปยังจุดอื่นๆบ้างอุ้ย นี่ก็คือหนึ่งปัญหาหนึ่งอุปสรรคที่เราเจอบ่อยๆ <laughs> มันทำให้รถเสียหายได้นะครับ แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวลงไปตัดไม้ก่อน สำหรับ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ผมเอา กล้องเข้ามาติด2ตัว ตรงนี้ ก็มุดเข้ามาในป่าถอยออกไม่ได้ฟรี ลำบากหน่อยเพราะว่ามันไม่มีทางแล้วเราดันเข้ามาเองนะ ก็เป็นที่น่าเสียดายหลังจากเก็บกู้กล้องไปเมื่อเช้าก็มีกล้องตัวหนึ่งที่เพิ่งซื้อมาใหม่เอี่ยมเลย ปรากฏว่าใช้งานไม่ได้ พอเปิดดูในตัวกล้อง มันก็เห็น ช็อตสวยๆเยอะแต่พอ มาดึงไฟล์ออกปรากฏว่าเสีย นะมันเป็นไฟล์ MOV การ์ดเสียก็เลยคงต้องทิ้งแล้วคงต้องซื้อใหม่ การดูช้างเนี่ยมันลงทุนสูงนะในแต่ละวันแต่ละวันค่าน้ำมันค่าถ่านค่าอุปกรณ์ต่างๆเยอะนะครับ แต่ก็มันเป็นความชอบ จุดนี้ เนี่ยช้างจะมาออตรงนี้คือเราสังเกตจากการร่องรอยของการหากินการเดิน แล้วเราก็ติดตามแล้วก็คาดคะเนว่าเขาจะออกตรงไหนจุดไหน เสียงกลาง เสียงสั่งการ ก็น่าเสียดายนะเพราะเมื่อวานนี้ผมอยู่ข้างหน้าช้างเนี่ยแต่ว่าลืมเอาไฟฉายไป <laughs> ช้างออกมาก็มองตาเปล่าก็ไม่เห็นเปิดไฟส่องก็ไม่ถนัดก็เลยต้องขับรถกลับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเพิ่งจะ ทุ่มสองทุ่ม ทุ่มกว่าๆเกือบ2 ทุ่มนะ มันก็ห่างจากบ้านแค่กิโลกว่าๆอันนี้ก็เป็นช้างแม่ลูกอ่อนตัวนี้ก็เป็นตัวนำโขลงเป็นช้างตัวเมียช้างพังตัวเมียใหญ่ แล้วก็มีตัวเล็กๆอีก3ตัว แล้วก็มีช้างรุ่นๆตัวหนึ่งอยู่ด้วยกันทั้งหมดก็5ตัว ส่วน เลยไปอีกสัก 200-300 เมตรก็จะมีเจ้าคิงคองตกมันอยู่ แต่ก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าพอช้างทะลุกอไผ่ตรงนี้ออกไปปุ๊บมันก็จะไปเป็นสวนยางพาราของชาวบ้าน นะเพราะว่าเมื่อคืนชาวบ้านก็มากรีดยางกลางคืนทุกวัน เมื่อคืนก็สวนกันพอดีก็เลยต้องบอกให้เขาย้อนกลับเพราะเข้ามาช้างก็ออกพอดีคนก็เข้ามากรีดยาง โอกาสที่จะโดนทำร้ายสูงอย่างเมื่อ4 วันที่ผ่านมาก็นั่งสับมันอยู่ ช้างเดินมาไกล ก็ จิตมันพะวงอยู่กับการสับมันเลยไม่ได้เงยหน้าขึ้นดู ก็เลยโดนช้างทำร้ายเสียชีวิตไปก็ต้องน่าเห็นใจนะครับเพราะว่าการที่ อยู่ในเขตที่มันใกล้ กับแหล่งที่มันมีช้างป่าเนี่ยจริงๆแล้วจังหวะที่เขาเดินผ่านมาถ้าเงยหน้ามองนิดหนึ่งมันก็สามารถที่จะหนีทันได้แต่คนถึงคาดถึงคราว นะ ก็ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสีย นะตรงนี้ก็คงต้องบอกเตือนชาวบ้านที่อยู่ละแวกใกล้เคียงที่ออกไปกรีดยางทุกคืนทุกคืนนะเพราะว่าช้างจะออกถึงจุดเนี้ย ตามเวลาที่เขามาประจำก็คือ 2 ทุ่มโดยประมาณตอนนี้ก็ทุ่ม50 นาทีมาจ่อ พอ พักเดียวเขาก็จะออกแล้ว แล้วก็จะกลับเข้ามาตรงจุดนี้ประมาณ ตี 4:30 หรือ ตี 4:20 จากกล้องที่บันทึกเวลาไว้ได้ ก็เป็นประจำเกือบทุกๆวัน แต่ช้างชุดนี้ถ้าออกจากจุดนี้ไปเขาก็จะกลับไปแม่น้ำน้อย ก็ยังมีอีกชุดหนึ่งที่ยังอยู่แม่น้ำน้อยถ้ามารวมกันทั้งหมดก็จะประมาณ20กว่าตัว นะในชุดนี้เป็นชุดใหม่ ซึ่งไม่ได้รวมกับโขงของแม่ส้มแม่แหว่ง ช้างชุดนี้ก็จะค่อนข้างจะตื่นคนถ้าเขาอยู่ตรงนี้ถ้าเราเดินเข้าไปหาเขาก็จะวิ่งหนีทันทีแต่ถ้าเป็นกลางคืนมันก็ไม่แน่อาจจะวิ่งเข้าใส่ก็ได้ <laughs> ก็อันตราย คือถ้าเราไม่คุ้นเคย กับช้างป่าเนี่ยทางที่ดีถ้าเจอให้รีบหลบ นะเพราะว่าไอ้ประสบการณ์นี่สำคัญ นะก็สังเกตดูนะครับว่าจะเป็นช้าง เล็กๆทั้งนั้นเลยมีช้างใหญ่อยู่แค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งยังไม่ออกมาแต่ก็เป็นช้างรุ่นๆนะ ตัวนี้เหมือนกับเป็นแม่เลี้ยงนะเอาลูกของช้างตัวอื่นมาเลี้ยงแล้วก็พาหากิน พาเดินพาหากินไปไหนไปด้วยกันแต่พอ เขาโตได้สักระยะหนึ่ง ก็จะแยกตัวออกไปหากินตามลำพังหรือไม่ก็จะไปให้ ช้างใหญ่พาไปฝึกไปสอนนะตัวสุดท้ายออกมาแล้วก็นี่ก็เป็นช้าง รุ่นๆแล้วนะค่อนข้างจะโตอายุประมาณสัก3 ปี ช้างตัวนี้ตัวสุดท้าย ไอ้เจ้าตัวเล็กนี่ก็ประมาณสัก2 ปี รอยเท้าก็ยังไม่ใหญ่นะครับยังไม่ใหญ่ ยังเล็กนิดเดียว ก็ จากประสบการณ์ที่ติดตามมานาน ก็พอที่จะ คำนวณอายุได้ เพราะส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเจอเขาตั้งแต่เกิด นี่ก็อิดออดอิดออดรอเวลาที่จะออก พอออกจากตรงนี้ไปก็จะเดินตัดดงยางแล้วก็เข้าไปกินมันสำปะหลังของชาวบ้าน ซึ่งเหลืออีกไม่เยอะละเหลือนิดเดียว เจ้าของก็หมดกำลังใจที่จะเข้าไปดูแลก็ปล่อย มันก็น่าเห็นใจนะครับลงทุนไปก็เยอะแต่ก็ไม่สามารถเก็บผลผลิตได้ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยช้างชุดแม่ส้มแม่แหว่งเขาเดินทางข้ามไปทาง เขาพระอินทร์แล้วก็ คิดว่าคงไม่กลับมาแล้วเพราะ3 ปีแล้วหายไปนานมากนะแล้วก็อยู่ๆก็มีช้างชุดนี้โผล่เข้ามา ชาวบ้านก็คิดว่าไม่มีช้างแล้วก็เลยลงทุนปลูกมันแต่ก็ พอช้างชุดนี้โผล่เข้ามาก็ทำให้เกิดความเสียหายได้อีกแต่ชุดนี้ยังไม่ค่อยจะเข้าหมู่บ้านเท่าไหร่นะ แต่อีกสักหน่อยก็คงจะเข้านะ มันจะมีช้างรุ่นใหญ่อีก2ตัว ที่ยัง แยกตัวจากชุดนี้อยู่ แยกออกไปจากชุดนี้แล้วก็ไป หากินอีกต่างหมู่บ้านแต่ก็สามารถเดินเข้าหากันได้ภายในคืนเดียวอันนี้ก็เป็น เรื่องราวของช้างป่าห้วยขยงทองผาภูมิอีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะตั้งชื่อให้กับเขาเพื่อที่จะให้เกิดความคุ้นเคยแต่ก่อนจะตั้งชื่อเราต้องเจอตัวเขาก่อน แล้วก็เรียกชื่อเขาให้เขาจำเจอเมื่อไหร่เราก็เรียกซ้ำๆซ้ำๆให้เขาจำว่าเขาชื่อนี้ พอต่อไปพอเจอทีหลังพอเราเรียกอีกทีเขาก็จะรู้ว่าอ๋อนี่เรียกชื่อเรานี่ มันจะเกิดความคุ้นเคยได้จากน้ำเสียงจาก ชื่อจากอะไรที่เราพูดสนทนากับเขา นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่ นำมาบอก เล่าสู่กันฟังนะ ส่วนใครอยากจะรู้เรื่องอะไรก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็ คอมเมนต์มาเราก็จะ เล่าให้ฟังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ